ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กับผมทอม ENICTUZ นะครับผมก็หายไปนานเลยเนาะแต่ว่าก็ช่วงนี้เริ่มมีเวลาว่างเพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็เลยจะว่าจะมาทำคลิปเพื่อสอนแนะนำทุกคนการเดินเกมใน patch ล่าสุดที่เพิ่งปรับมาหน่อยนะครับตอนนี้เราก็เล่นเป็นทางด้านของ Zata นะครับผมคู่กับ Wonder Woman นะครับ ตัวเราเนี่ยก็ Zata เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ต้นเกมเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับจนกว่าจะเลเวลสี่เพราะฉะนั้นก่อนเลเวลสี่เราพยายามอย่าห้าวกับมันมากอย่างมากสุดเราก็ poke เฉยๆนะครับแล้วเราก็เดินออกหาเลเวลให้ได้มากที่สุดนะครับ เราเคลียร์กลางเสร็จปุ๊บเราก็คุม L ให้ได้หนึ่งข้างนะครับ แล้วผมก็แหย่หน้าขึ้นไปดูว่ามันสตาร์ทฝั่งไหน แต่นี้ยังบอกไม่ได้นะว่าเขาลาก buff ออกหรือว่าเขาสตาร์ทฝั่งนี้แต่ที่ไม่เห็น buff ฟ้าเมื่อตะกี้นี้นะครับ อืมเราก็จะคุม L ไปก่อนนะครับ อันนี้เราเดินขึ้นมาเช็คอีกรอบนึงโอเค blue buff หายไปแล้วเราก็รู้แล้วว่าเขาเริ่มล่างจบบนนะคราวนี้เราเห็นแล้ววีล่าโผล่ด้านล่างใช่ไหมเราก็สามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะเคลียร์กลางไวหรือว่าเราจะดักตอดมันแต่บัตเตอร์ไฟผมอะเดินขึ้นมาจะมาเคลียร์ wave กลางพอดีก็เลยโอเคขึ้นมาเคลียร์ wave กลางไว้ด้วยด้วยกันเลยแล้วกัน บัตเตอร์ไฟจะรีบไปเดินเกมต่ออันนี้ผมชักกลับมาด้านหลังนะครับแล้วก็เดินโค้งมาเขาจะได้ไม่แน่ใจว่าผมอะเดินเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา แล้วผมก็เดินตามลายนี้มานะเผื่อว่าทางด้านของวีล่าเนี่ยมาระหว่างทางผมจะได้ตอดมันนะครับ แต่ผมก็ไม่เจอวีล่าเนาะผมก็เลยโอเคช่วยเคลียร์ตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็ เก็บนกนะครับผมเพื่อที่จะเอา vision ในส่วนบนนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาเริ่มล่างจบบนนะครับ เราก็จะได้ vision ในส่วนนี้แล้วผมก็เดินอ้อมกลับกลางนะครับ อันนี้ผมเดินตัดแม่น้ำไม่ได้นะเพราะผมไม่แน่ใจว่าเอนโซของอีกฝั่งเนี่ยจะตัดผมระหว่างตรงพุ่มตรงข้างๆมังกรเล็กหรือเปล่า อืมอันนี้เป็น timing มังกรเล็กนะครับอีกสิบวิจะเกิดต่อบัตเตอร์ไฟผมเนี่ยอยู่ตรงข้างล่าง ซึ่งอันนี้แปลว่า timing ผิดนิดหน่อยนะครับ patch เนี้ยมังกรเล็กสำคัญมากครับเพราะว่าพอได้มังกรเล็กปุ๊บเนี่ย ทีมเราตัวตัวฮีโร่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นเลเวลสี่นะครับ ก็เลยเป็นผลที่ทำให้ยีน่าเนี่ยเลเวลสามแล้วก็แพ้ตรงนั้นสี่เลเวลสี่สองตัวไปนะครับ คราวนี้มันจะเกิดอาจจะเกิด fight เล็กตรงนี้ได้นะครับเพราะบัตเตอร์ไฟผมมาแล้ว ผมก็เลยคิดว่าจากเลเวลผมเนี่ยผมต้องไปเอา creep เล็กหนึ่งตัว ในเลนเพื่อจะเลเวลสี่แล้วค่อยกลับมาบินนะครับก็เลยกลับเข้าเลนมาก่อน ได้ creep ปุ๊บผมกลับมาบินต่อเลยครับ แต่น่าเสียดายที่ผมโดนหมึกปัดนะครับก็เลยเข้าไปถึงระยะไฮยาเตะผมก็เลยตัดสินใจบินแค่ตรงปลาหมึกไปคราวนี้ผมถอยออกมาครับแต่ว่า ผมลืมดูว่าทางด้านของฝั่งตรงข้ามเป็นเอนโซนะครับเขาก็เลย เนี่ยครับไหลมาแล้วก็มาฆ่าผมได้นะครับก็เสียเสียฟรีไปแต่ว่าทางด้านของบัตเตอร์ไฟผมเนี่ยก็ยังเก็บ triple kill ไปได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมกดมากับทางด้านของเอ่อแชมป์โลกครับสองคนนะครับเป็นเอ่อน้องน่อนครับ ntnz นะครับเล่นยีน่านะครับแล้วก็น้องเอ่อหมูพีนะครับเล่นบัตเตอร์ไฟนะครับผม คราวนี้เราก็กลับเข้าเลนเนาะ แต่ว่าทางด้านของด้านล่างเนี่ยเกิด fight ขึ้นแล้ว ซึ่งเราอะเติมไม่ทันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปก็ได้นะครับ เราทำการโซน L ไว้เพื่อที่ว่าจะรอดักทำ damage เขาดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเติมไม่ทันอยู่แล้ว เราไปเติมก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรครับ เราก็เดินขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เคลียร์ creep สูงครับ โอเค อันนี้เราเคลียร์ creep เสร็จปุ๊บ ผมก็เดินคอยช่วยเพื่อนนะ ตรงด้านบนตรงนี้ เพราะว่าด้านล่างเนี่ย เราไปเราก็ทำทำอะไรไม่ได้นะ เป็นวีล่าด้วย เราไปเราก็จะโดนเอ่อ stun ปีกหักอยู่ดีนะ ครับ ผมก็ดักพุ่มนี้ไว้เพื่อเปิด vision นะ ดูว่าเขาเติมเกมไหม ในบังเอิญเขาไม่เช็คพุ่มนี้พอดีนะครับ แล้วเขาเดินไปคราวนี้เรารู้แล้วว่าเขาอะเติมเลนมังกรเนี่ยห้าคนนะครับ คราวนี้พอวันเดอร์ผมอะเห็นก่อนใช่ไหมวันเดอร์ผมก็เปิดก่อนได้เลย แล้วพวกผมอะก็โฟกัสไปที่ตรงตัวข้างหลังได้เลยครับ ซึ่งผมก็ตัดสินใจบินตัวข้างหลังนะ บินวีล่า บินเอนโซอะไรให้เรียบร้อยนะครับ บินห้านะครับตรงนี้ โอเค แล้วก็กลับเข้าเลนนะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ไปโถมทางด้านของเลนมังกรแบบ patch ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก่อน ห้า นาทีเนี่ย มันป้อมเนี่ยมี protection คือแข็งทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก่อน ห้า นาทีเราจะไม่สามารถตีป้อมแตกได้อยู่แล้ว เราอาจจะต้องโฟกัสเรื่องของการเก็บ objective หรือว่าการ invade ป่า หรือว่าการเก็บ creep ในเลนตัวเองก่อนนะครับ อันนี้เสียดายโดนลัดมังกรใหญ่ไปนะครับ ก็ตลกดี โอเค คราวที่ผมเจอเอนโซตรงนี้ผมเลยต้องบินเข้าไปนะครับ แล้วก็โยกออกมานะครับ เพราะว่าผมบินสุดมันไม่ตายอยู่แล้ว เข้าไปในป้อมผมจะตายเองนะครับช็อตนี้ ตอนแรกที่ผมบินสวนไปเพราะว่าผมเกรงว่าทางด้านเอนโซเนี่ยจะเกี่ยวผมไปนะครับ ผมก็เลยบินสวนเข้าไปก่อน เพราะถ้าเขาตัดสินใจสู้ผมเนี่ย ผมจะได้แบบมี damage ในการสวนเขาเลย และ damage ผมอะน่าจะเยอะกว่าถ้าผมบินห้า stack นะครับ ก็เวท creep ป่าไปนะครับ ด้านล่างก็ปล่อยวันเดอร์ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ แต่เขาใส่สุดเนาะ แต่ผมไม่ไม่มี ulti ผมก็เลยได้แค่เล่นเชิงเชิงอยู่ตรงโซนกลางนะครับกับเพื่อน ให้เพื่อนทำ damage ครับ แล้วผมก็ skill หนึ่ง skill สองต่อไป แล้วก็ตีธรรมดาสอง stack ต่อไปนะครับ คราวนี้เนี่ยมันตายสองตัวเนาะ เป็น timing ที่เราสามารถจะ invade ป่าได้ แต่ว่าทางทางด้าน offlane ของฝั่งตรงข้ามโอเมนเนี่ยเดินสูงมาก ก็เลยมาทำการปิดนะครับ คราวนี้ผมก็ตัดสินใจจะบินนะครับ แต่ว่ามันตายก่อน พอมันตายก่อนเนี่ย ผมสามารถที่จะรอให้บินผมเนี่ยหมดได้นะครับ เพื่อที่มันจะได้ cooldown เร็วขึ้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าผมบินเต็มเนี่ยมันจะ cooldown ประมาณ สามสิบ วินะครับตะกี้ cooldown แค่ สิบเก้า วิ โอเค คราวนี้เพื่อนผมก็ตัด wave บนสูงเนาะ ผมก็รีบกลับกลางเนาะ แต่ว่าเพื่อนผมก็ <laughs> ก็ใจร้ายเนาะ เอา wave กลางหมดแล้ว <laughs> ก็ทำใจครับ แต่ว่าก็อย่างไรก็ตามผมก็รอ gank ดักตรงนี้ต่อได้นะ คราวนี้มันหลังห้านาทีนะ เลนบนได้ป้อมฟรีแล้ว เพราะโอเมนเพิ่งเกิดจากบ่อเนาะ แล้วก็เอนโซตัดสินใจไม่ขึ้นไปกัน เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาขึ้นไปกันเนี่ยเขาโดนขึ้นไปเขาโดนผมขึ้นไปปิดแน่นอน ผมก็หลักๆคือยืนคุม L ไว้ครับ บางทีเนี่ยการที่เราไม่เดินไปไหนนะครับ แล้วเรายืนคุมอยู่ใน L เนี่ยมันเป็นการเปิด vision เกินครึ่ง map ให้ทีมเราแล้วนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์ให้ทีมได้ละ เพื่อนก็จะเห็นเราว่าอย่างน้อยเนี่ยมีใครเดินผ่านไปผ่านมาฝั่งนั้นไหม ตรงโซนบนเนี่ยมีกี่ตัว โซนล่างมีกี่ตัว แล้วเราจะตัดสินใจในการเดินเกมได้ ถ้าเรา call เกมกับเพื่อนนะครับ หรือเพื่อนดู minimap ช็อตนี้ผมตัดสินใจบินไฮยาเตะนะครับ แล้วก็ flick เข้าเลยครับ เข้าสุดระยะ อืม เพราะว่าทางด้านของโอเมนเนี่ยอยู่ด้านบนอยู่แล้ว แล้วก็ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีไม่มีฮีโร่ตัวอื่นที่สามารถอยู่ในระยะที่สามารถจะ save เขาได้นะครับ ผมก็เลยเข้าตัดสินใจเข้าสุด จะได้ได้ป้อมนั้นได้นะครับ และถ้าเกิดว่าผมไม่เข้าไฮยาเตะช็อตเมื่อกี้เนี่ยไฮยาเตะจะสามารถเคลียร์ creep ได้นะครับ แล้วก็เล่นตามเกมปกตินะครับ อันนี้เราก็เดิน invade ป่าอะไรไปครับ โซนพื้นที่ไป พอเราได้ พอเราได้เปรียบในเกมเนี่ยครับ ผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ยควรจะพยายาม invade ป่าให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าการที่เรา invade ป่าเขาเนี่ยแปลว่าเราได้ทรัพยากรเพิ่มเติมในเวลาที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียทรัพยากรไปครับ แล้วเงินมันจะค่อยๆเกิดความต่างเกิดการฉีกออกไปเรื่อยๆครับ คราวนี้ก็เป็น timing ของป่าผมที่จะเคลียร์เคลียร์ wave ป่าเนาะ แล้วก็ไหลขึ้นไปตรงด้านบนเนาะ ก็เขาน่าจะไล่ buff แดงขึ้นมาอาจจะมาแวะกลางแต่ไม่น่าแวะแล้วเพราะ wave กลางหมดเขาก็จะขึ้นไปตรงด้านบนต่อนะครับ ฟาร์ม creep ก่อนหรือว่าอาจจะมาเข้า fight เลยก็แล้วแต่เขาตัดสินใจเดินเกมนะครับ แต่หลักๆอ่ะคือเราเล่น mid lane อะครับ เราเดินตามทางด้านของโรมมิ่งแล้วก็ป่าเราครับ ป่าเราเดินเกมไปทางฝั่งไหน เราก็ต้องเดินเกมไปกับไปกับเขาครับ ไอผมก็ตัดสินใจบินสุดนะครับ แต่ว่าก็ซื้อ ulti ของทางด้านของปลาหมึกได้เนาะ เราก็ Wonder Woman ก็ไล่โอเมนออกจากพุ่มนี้ได้เนาะ เราก็จะสามารถที่จะเอา Dark Slayer ได้แบบฟรีๆนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยทีมผมไม่ได้ต้องการผมอยู่แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจมานั่งทำ wave ตรงนี้แทนระหว่างที่เพื่อนเอา Dark Slayer เนาะ เพื่อที่ว่าจะได้มี timing ในการเล่น wave ที่ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมคราวนี้พอ wave มันไหลไปแล้ว Butterfly ผมแล้วก็เพื่อนผมเนี่ยสามารถไปเล่นตรง creep wave ข้างบนได้ แล้วผมก็มาช่วยทำ wave ตรงกลางต่อ แล้วก็เดินขึ้นไปเติมนะครับ คราวนี้ผมมีบินละ ผมก็มี option ที่ว่าผมสามารถจะบินไปข้างหลังก็ได้ ถ้าเพื่อนได้ป้อม แต่ว่าตอนเนี้ย creep wave หมดเนาะ ก็รอ wave ต่อไปมา wave กลางชนปุ๊บเขาต้องแบ่งคนไปกันกลางแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ทีมผมก็จะขึ้นเลนบนเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เขาก็ปล่อย wave บนละ เพราะว่าเขาต้องถอยไปกันเลนกลางเมื่อกี้นะครับ คราวนี้เนี่ยฮีโร่ของเราแอบขึ้นบ้านยากนะครับ เพราะว่าทางด้านของเขาเนี่ยมีตัวที่ wave clear ค่อนข้างดี เช่นก็คือมีทางด้านของวีล่านะครับ แล้วก็มีปลาหมึกที่สามารถพัดออกมาได้ อืม อันนี้ผมบินเข้าไปแต่ว่าผมโดนวีล่าขัดการบินของผม ผมก็เลยต้องรีบ speed ต้องรีบ flicker ออกมาก่อน และช็อตนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายังไงถ้าผมอยากให้เพื่อนได้ป้อมเนี่ยผมต้องได้ป้อมไปให้เพื่อนนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปแบบนี้เลย สุดทางเข้าไปให้เขาเลยนะครับ เพื่อที่จะไปโซนหลังนะครับ โซนหลังปุ๊บผมตายแต่ว่าเพื่อนเนี่ยสามารถที่จะได้ป้อม รวมกับว่าผมเห็น timing ที่มีมังกรเดรกของผมเนี่ยดันด้านบนอยู่ แล้วก็เกิดว่าถ้าเกิดว่าเดรกชนเนี่ยผมจะได้สองป้อมอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ ก็เป็นการได้กำไรนะครับ เราตายหนึ่งแลกกับเขาตายสองบวกกับเราได้สองป้อม barrack คุ้มค่ามากครับช็อตนี้ อันนี้วันเดอร์เข้าลึกไปนิดนึงนะครับมาเขาไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องสู้ต่อแล้วนะ เขาสามารถเดินออกได้เลยจริงๆ หลังจากที่ได้ป้อมบนแล้ว เพราะยังไงเราจบเกมต่อไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้ถ้าเกิดว่าผมจะเล่นเกมที่ผมต้อง dive เข้าไป ตายเพื่อเพื่อนขนาดนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคชิ้นต่อไปอ่ะผมจะออกทางด้านของ Arctic Orb แล้ว โอเคตอนนี้เราก็เหลือแค่การทำ wave lane ล่างแล้วก็ทำ wave lane กลางนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมก็พลาดนะครับ <laughs> ผมกด พุ่งเข้าไปใน <laughs> พุ่ม L นะครับ แบบอันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ยเราไม่ควรใช้ ulti ของเราพุ่งไปทางไหนนะทางด้านของ Zata เนี่ย เพราะว่า มันคือ skill ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ skill เดียวของเรา พอผมพุ่งพุ่งพุ่งเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับ ผมไม่มี skill หนีละเขาก็รุมกระทืบผมตายเลย แล้วบัตเตอร์ไฟผมก็เข้าไปตายตาม <laughs> ความเป็น rank เนี่ยมันก็จะมีความแบบเล่นตลกตลกกันนิดหน่อย อ๋อ อันนี้กดอยู่ที่ rank ประมาณเจ็ดสิบกว่าดาวนะครับผม เจ็ดสิบเกือบแปดสิบดาวมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด แล้วผมก็ทำ wave ให้เพื่อนเนาะเพราะ wave บนตกนะครับ การที่ wave ตกเนี่ยมันทำให้เราขึ้นบ้านเขายากขึ้น เพราะว่าทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาสามารถที่จะ รวมคนเพื่อจะป้องกันเลนเลนเดียวได้ ถ้าเกิดว่าเราดัน creep ขึ้นไปหลาย ๆ ทางเนี่ยครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะต้องแบ่งคนในการไปป้องกันอีกเลนหนึ่ง ทำให้เขาอ่ะมีจำนวนคนในการป้องกันป้อมที่เหลืออยู่น้อยลงนะครับ เช่นเขาจะต้องแบ่งเป็นหนึ่ง หนึ่ง สามแบ่งเป็นหนึ่ง สี่อะไรอย่างเงี้ยครับจำนวนคน แต่เพื่อนผมก็ได้ป้อมนั้นไปแบบง่ายดายนะครับ น่าจะเกิด fight เล็กเกิดเกิดขึ้นตรงนั้น ซึ่งผมก็ไม่ได้สังเกตใน map ระหว่างที่ผมกำลังทำ wave อยู่ น่าจะเป็นจังหวะแบบฉวยโอกาสอะไรกันได้ครับ อันนี้ผมอยากได้ vision เนาะ อันนี้ผมเก็บนกตัวนี้เพื่อที่จะเอา vision เฉยๆนะครับ ไม่ได้อยากได้เงินขนาดนั้นนะครับ ได้ vision ตรงนี้ปุ๊บผมก็จะรู้สึก safe ขึ้นแล้วผมก็เดินขึ้นมาเคลียร์ creep ตรงนี้ได้นะครับ ผมก็จะรู้ว่าเขาอ่ะไม่เดินมาปิดผมแน่ๆ จากลายที่เดินใน red นะครับ ผมก็อ้อมกลับหลังตรงนี้ อันนี้ผมอยากจะเน้นย้ำเน้นย้ำมากเลยครับว่าเวลาเราเคลียร์ creep ด้านฝั่งไกลด้านบนอย่างนั้นนะแล้วเราจะเดินกลับเข้ากลางมารวมกับเพื่อนนะเราอย่าเดินตัดแม่น้ำนะครับ เพราะว่ามันจะมีพุ่มเล็กพุ่มหนึ่งตรงข้างๆมังกรเล็กตรงด้านขวาครับที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยชอบไปดักอยู่ครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่อันตรายมากเราจะเป็นการโยนเกมเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราตายฟรีแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นห้าต่อสี่เลยนะครับ ฉะนั้นผมตัดสินใจบินเข้าให้เพื่อนสุดเลยนะครับ บินเพื่อโซนให้เพื่อนนะครับ แต่ว่า ซึ่งผมกะว่าจะตายอยู่แล้ว แต่ว่าช็อตนี้ผมบังเอิญรอดพอดีนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมปิด damage กันได้นะครับ แล้วก็ชนะเกมนี้ไป แบบไม่ยากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับการเล่น Zata midlane นะครับ ก็ฝากติดตาม ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ subscribe ช่องของทอมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเห็นฮีโร่ตัวไหนในตำแหน่ง midlane ต่อไป สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ